สวัสดีครับผม เมื่อวานจากที่เราไปที่แกรนด์แคนยอนเสร็จละ ตอนนี้เรามาที่ Horseshoe Bend Horseshoe Bend ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพกันนะ แต่เมื่อวานเนี่ยแกรนด์แคนยอนสวยมาก สักครั้งต้องมาเห็นในชีวิตนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น เอาละเดี๋ยวเราต้องเดินไปประมาณ 1 ไมล์เนาะ 1.6 กิโลเพื่อจะไปที่แหล่งท่องเที่ยว มันจะเป็นโค้งน้ำที่หลายคนคงเคยเห็นละ แต่ว่าผมคงจะไม่เห็นของจริงวันนี้แหละ ไป เริ่มเห็นผู้คนแล้วครับตรงนู้น เพราะว่าน่าจะเป็นแหล่งโค้งๆแล้ว เดินไปประมาณ1 กิโลก็ไม่ไกลอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นโค้งน้ำที่มันมีแกรนด์แคนยอนอยู่ตรงกลาง นั่นไง เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศให้ดู ต้องมาเห็นสักครั้งในชีวิตนะ โอ้ยเดินไกลนั่นแหละเป็นทางโค้งลงไปเลย แต่บรรยากาศก็โอเคนะ โอ้ยลมก็เย็นหนาวก็หนาว จะถึงละ เอาละเรามาถึงแล้วนะ สวยมากครับ เคยเห็นแต่ในภาพถ่ายหรือในทีวีเนาะ มีคนอยู่ข้างล่างเลยนะ ไปตั้งแคมป์อยู่ข้างล่าง เรามาตอนเช้าไง แสงข้างบนข้างล่างไม่เท่ากัน ข้างบนตะวันขึ้นข้างล่างยังคงจะหนาวมากอยู่เลย คงต้องรอตอนเที่ยงใช่ไหม ที่แสงมันลงมาพอดีอะมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลย บรรยากาศที่เป็น เนี่ย คนก็มาถ่ายรูปเยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับทัวร์จีนนะ ดีแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น มา หนาวเว้ย ลมก็แรง พื้นจะเป็นแบบ หินชั้น พอเดินมาตรงนี้ผมก็เจอ สถานที่ที่มันเป็นชั้นหิน แผ่นดินมันคงจะเอียงอ่ะ พอเอียงเสร็จปุ๊บพวกชั้นหินพวกนี้มันโผล่ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นชั้นๆไป ครั้งที่เรามายืนตรงชั้นหินพวกนี้มันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเงียบมาก คือแทบไม่มีเสียงอะไรเลยครับ มาเดี๋ยวให้ดู มันเป็นก้อนหินหมดเลยนะ แข็งมาก แล้วก็ลงไปมีเม็ดอะไรวะเนี่ย เม็ดสีแดงๆ เม็ดอะไรไม่รู้ มันไม่ใช่หิน มันเป็นหินทรายที่มันทับถมกัน แล้วก็ มีก้อนแดงๆผสมอยู่ เหมือนก้อนหินพวกนี้มันดูดเสียงหรือมันดูดคลื่นแม่เหล็กไม่รู้เนี่ย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เวลาที่เราพูดไปแทบไม่มีเสียงสะท้อนเลยครับ แต่เงียบสงบดีนะ ตรงนั้นก็ Horseshoe Bend คนเขาถ่ายรูปกัน ตอนนี้ตะวันเริ่มคล้อยละ ตะวันเริ่มสาดแสง เดี๋ยวสายๆกว่านี้ เงาน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง รองเท้า ชั้นหินพวกเนี้ย 250 ล้านปี ผมจะเดินฝั่งโน้นที ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เพราะว่า น่าจะไกลสุดลูกหูลูกตาเลย มันเป็นทรายละเอียดมากเลยนะ เป็นทรายทะเลเลยอะ มันเหมือนทรายที่ชายหาดเลยนะ ยืนขอบหน้าผาแม่งอย่างน่ากลัว มันจะมีคนตกลงไปไหมบ้างไหมเนี่ย มีเนาะ ประจำอะ คือ มันมีบางคนที่เขากลัวความสูงแล้วเขาบูบลงไปเลยก็มีนะ
ส่วนมากก็ที่ถ่ายรูปครับแต่ว่า
GoPro มันเลยเอาไว้สำหรับถ่าย ไอ้อะไรนะ ภาพวิวจริงๆเนาะ ถ่ายใกล้ๆนี่เละเทะมากเลยนะ GoPro อะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับละ บรรยากาศสวยมากครับ ต้องมาให้ได้นะสักครั้งในชีวิต เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งไซออนพาร์ค แล้วก็ เอาล่ะ จบตรงนี้ละ ถ้าใครสนใจก็10 เหรียญนะครับ ค่าเข้า มี อีกา ตอนนี้เดินกลับ เวิงว้างมากครับ คือมันเงียบสงบมากอะ เหมือนมีเราคนเดียวในที่ที่นี่ อ่ะ เดินต่อ